เอาสวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับโอ้ เสี่ยบอยวู้ ตกทางเสวะ โอ้ อันนี้แสดงบ่นี่ฮะแสดงให้ดูบ่ ถอยตกทางเสเลย
แกล้งเราว่ะแซมวิ่ง
<laughs> ฮะ
เขาแกล้งเรา
เขาทำคลิปให้ชม
กลัวเราไม่ได้คลิปเด็ดว่านี่จะตกถนนอย่างเดียวเลย
<laughs> ตกถนนได้แต่อย่าตกสระกับพ่อครับ สำนั่นล่ะ
ไปไปครับไปไป
ครับขึ้นไหวไหมคันนี้เนี่ย
อ๋อ อยู่ในท่าเหินเบรก
นี่ต้องเอาฝั่งนี้แซม
อะไร
ติดตรงนี้
ไหน
แพ้แน่นอน
แปรดเลยใช่ไหมแปรดแปรดหน่อยดิ แปรดแปรดหน่อย ขึ้นไหวไหมนี่ ต้องดันตูดไหมนี่ ต้องดันตูดไหมคันนี้น่ะ ฮะ อย่าให้ดันตูดเด้อ ออกให้ได้
รถซื้อแกงอาจจะแรงได้ยังไงอ่ะ
หนูอื่นบอกว่ารถอื่น ไม่ต้องการฝุ่นเข้ามันกระจกเฉยเลยเอา โอ้
ไปได้ไหม
ฮะ
ถ่ายยังไง แพ้ได้เลย
ไปด้วยดิเออได้ไปด้วยแป๊บนึง
ไม่ถ่าย พูดลงไปตั้งสองสามคลิปแล้ว แต่แกไม่ได้พูดอะไรถ่ายได้แต่เราก็พูดแบบพูดลั่นๆพูดที่เราไม่เป็นไรแต่เราไม่ต้องดู
เต้ไม่ถ่ายที่ทีหรอกเดี๋ยวเขาด่า จะโดนตำรวจจับ
ฮะ
จะโดนตำรวจจับ
มาขาวจม3-4 รอบแล้วเนี่ย
ไป รอก่อนรอตรงนี้ ไป ขึ้นบ่อให้ได้ก่อนเถอะจะให้ผมไปด้วยอ่ะ
ครับ ครับ หัว
<laughs>
หน้าต่างกันไปเลย
ไม่ต้องดันไม่ต้องดัน ไม่ต้องดันหรอก โอ้ ไปด้วยไปด้วย ฮะ
นี่เองดูสิมือพี่
อะไรนี่
ฮะ
โอ้กากบาทแตก สุดเลยวะ
ง่อยรถแห้งเนาะ
ฮะ กากบาทแตกเลยเนี่ย
เอ้ยถูก
ที่แตกวะ
รถแห้งเนาะ
อย่าว่า
ง่อยเนืดแล้ว
กากบาทแตกครับ อู้ ห่วยเปิดเพลงให้ยัง
สีว่าได้เปิด ไลฟ์สดเลย
แม่นบ่
แม่นตรงนี้ไลฟ์สดมั้งนี่ มันดีแชร์
โอ้
โอ้
เอา
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้
เอา
โอ้ย
กระจก อยู่แล้วบ่
อยู่แล้ว
มองเห็นแล้วบ่
ผมมองเห็นแต่ใดแต่ไรเลย
แม่นบ่
มันไปใส่เทื่อดิ
เห็นมันสั้นๆนะ
มันจะไปใส่มันก็อยู่นี่แหละ
นอนนี่เลยบ่
นอนในรถ
นอนไหน
นอนในรถเนี่ย
นอนบ่อเนี่ย
นอนบ่อนี่แหละแต่นอนในรถไม่ได้นอนนี่
ใช่ไหม กลับมาจากเมืองนอกวันไหนนี่
โอ้กลับมาเลยวิ่งงานเป็นเดือนๆแล้ว
ก็อยากถามไม่รู้วันเวลาเนาะเผื่อจะเอาไปซื้อเลข
กลับมาวันที่เท่าไหร่วะ
เผื่อจะเอาไปซื้อเลข
กลับมาวันที่ 2 ตุลา
ฮะ
ถึงไทยวันที่2 ตุลาฮะ
ไปทำงานอะไร
ทำงานผ่อนมวยสรัง
ฮะ
ผ่อนมวยสรัง
ความจริงอ่ะ มันเป็นความจริง
เสียเซฟดิ
นี่
เจอผมแกล้งครับผมจะร้องไห้เลยครับวันนี้ครับ
ร้องไห้เลยเนาะ ว้า ยาบชิบหายเลยมาถึงก็โดนด่าเลยเนาะเปิดประตูผมเปิดประตูมาปุ๊บ แล้วอื่น เปิดทำไม เนี่ย ยะ
ผมรู้แล้วครับผมว่าเสี่ยแซมต้องมาเปิดประตูรถผมแน่นอน
ผมว่ายะ ยังวะ เม่นโมมาวะ จริงเลยไปดูคลิปผมได้ครับผมอารมณ์เสียเลยนะผมพูดคลิปแบบอารมณ์เสียเลยพูดจริง
จะร้องไห้แล้วผม
ว้าแบบนี้เลยอ่ะ ไม่มีคำจะพูดอ่ะแบบ ผมจะไม่คุยด้วยอีกตลอดชีวิตอ่ะ ผมพูดเลยนะ ยอมเลย
หยอกหยอกครับผมหยอกหยอกครับแต่แซมวิ่งนี่เอาจริงครับ
เอาจริง ผมเนี่ยเอาจริงเลยนะ คือมาด่าผมแบบนี้เนาะ อุ้ยหน่อยใจ
คือไหมสาวข้าวหลามคือไหม
ฮะ คือ
ฮะ
เลย
ชื่อน้องอะไรวะลืมชื่อวะ
น้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สเขาเรียนอยู่ดิ
เรียนเลยโน มึงไปกินข้าวหลามสักมัดสองมัด
โอ้ไปแล้ว
ไปตอนไหน
โอ้พี่ไปก่อนเองอีกไปหลังพี่
ไปตั้งแต่วันไหน
โอ้นานแล้ว
ใช่บ่ น้องเฟิร์สนี่นะ วันหนึ่งในวันถึง15เที่ยวไหม
ถึง
ฮะ20ถึง20เที่ยวเลยนะ ได้เยอะเลย
คนทำงานเนาะไม่ได้คนมาเปลี่ยนกล้อวันละ35เที่ยวเคยได้มาแล้ว
ก็วิ่งปากบ่อเนาะวันละ35เที่ยวใครก็ทำได้
ปากวอที่ไหนไปกับ7 โลอ่ะปากวออยู่บ่นั่นบอกเขาเรียกปากวอ
วันละ35เที่ยวใช่นี่วะ
เอาถามไอ้นนท์ดูป่ะ
วิ่งอยู่ไหนวะ 35เที่ยว
วิ่งอยู่อำเภอปราสาท
ไปกลับ7 โลนะ
ทำมาแล้วจอกวิ่งบ้านกรวดยังเคยทำมาแล้ว
ใช่
35เที่ยวเนี่ย
ปานนั้นเลยบ่
อ้าวรถละคนทำงานเนาะไม่ได้คนมาเล่นๆที่ไหน
เซ็งเขาบ่
ไม่ได้แซง
นู่
ใครจอดก็ไปเลยเนาะ
ใช่ไหม
จะไปจอดทำไมกับเขา เขาไม่รอที่ไหน
นู่
ไม่เหมือนแซมวิ่งแล้ว
อะไร
วันหนึ่งเอาวันละ9เที่ยวครับเต็มที่แล้วครับผม มันวิ่งอยู่สายโซ2ครับพวกผมได้คนละ20กว่าแซมวิ่งได้8เที่ยวครับ
เอามันก็ พักรถ เรียกว่าพักรถ <laughs> พักรถบ้าง
บอกให้มาตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มาอู้นั้น
วันไหน
วันนั้นอะไรอู้ลั่นจนอยู่บ่อนู่นน่ะ
บ่อไหน
นู่นไหนบ่อที่พี่นี่ขาดอ่ะ
โอ้
ขากระบาดเตะ
เป็นไรว่าเตะเลยวะกระชากบอก
ไอ้นี่มันร้าวก่อนไอ้ตัวที่จับกับเพาไอ้ไหม
ตัวนี้นะ
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้มันดึงเนี่ยนะมันดึงเลยแตกนะ ไอ้ตัวนั้นขาดก่อน
เฮ้ยทำไมมันอันนี้ตั้งนานขาดตั้งนานแล้วนี่ตัวนี้ใช่ไหม
มันจะขาดตัวนึงแล้วตั้งนานแล้วมันขาดตั้งนานก่อนแล้ว
อ๋อมันคลอนใช่ไหมมันคลอนแล้วมันก็ขาดใช่ไหม่
ไม่ใช ไอ้ตัวที่จับกับกลางกระบาดไอ้ตัวพอกลางอ่ะแซม
อันนี้ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวคู่กับตัวนี้ไอ้ไหมมันจะมีตรงนี้ นั่นแหละตรงนั้นแหละมันจะมีคู่กันตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ย เออ เออ
นั่นแหละมันร้าว
โอ
มันร้าวครึ่งอ่ะผ่าครึ่งเลย
้ อันนี้มันแตกเลยเนาะ
ตัวนี้มันรุดตัวนี้พอตัวนี้มันแตกพอตรงพอกลางนั้นมันแตกออกปุ๊บ ทีนี้มันก็ดึงไอ้ตัวนี้ฉีกมันก็
โอ้
ปึ๊ส มันก็ หมดเงินเลยทีนี้
ไม่เป็นไร
แอร์ไม่เย็นนะแบมอ่ะ
เย็นให้ว่าไม่เย็น
โอ้ ไฟเย็น
เขาเลิกงานกี่โมงนี่
เลิกงานประมาณทุ่มหนึ่ง
ความ
นี่
5 โมงแค่นั้นเลย
เอาค่อยดูวะวิ่ง
ทุ่มหนึ่งในหมู่บ้านเขาให้วิ่งอยู่บ่
อ้าวค่อยดูวะไม่เชื่อเนาะพูดเล่นทำไม
ใช่นี่วะ
งานก็ด่วนเนาะ
เฮ้ยโอ้
กุญแจรถได้เอามาไหม
เอามาก็แต่กุญแจรถหาย
แจรถหายแซมวิ่งงานเข้าอะไรครับทีนี้
นอนอยู่นี่เลยแหละ
สาวร้านน้ำเท่านี้มีมารีวิวสาวร้านน้ำเต็มเลยดูในร้านหนึ่งตรงนู้นข้างในนู้น
น่ารักไหม
พี่จะน่ารักน่ารักอีก 3-4-5 ร้านไปรีวิวขายวะรีวิวแกงซื้อน้ำเขาวะ
ใช่ไหม ร้านน้ำเนี่ย
เต็มเลยดู ยิ่งยอดวิวยิ่งกระจาย
ไหนพาไปดูหน่อยสิว่าน่ารักขนาดไหน
แอบมองเธอ
อุ้ย
น่ารักไหม
อะไรดู กล้องเห็นไหม
ฮะ
กล้องเห็นไหม นี่
เดี๋ยวไปดูร้านตรงนู้นอย่างน่ารักอ่ะ
ไม่กล้าลงว่ะ
อะไรผมไปซื้ออ่ะ
ไม่กล้าลงถ่ายว่ะ
ไม่เป็นไรไม่จับ
จริงๆ
เขาให้ถ่ายได้เขาไม่ได้ว่าแล้วไม่ได้ด่าเลยนะเวลาให้แต่เราซื้อน้ำเขา
ใช่ป่ะ
เองก็ลงซื้อกาแฟซื้อน้ำอ่ะ ถ่าย
นี่ไม่ได้เอาตังมาตังอยู่ในรถว่ะ โอ้ยลืมว่ะเสียบอย โอ้
พรุ่งนี้มาไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะมาอีกอยู่อีกนานไหมนี่
ไม่นานแล้วงาน
อยู่เนี่ยอีกนานไหม
อยู่นี่อีกประมาณ 6-7 วันมั้ง
โอ้
มีงานปากบ่ออยู่ประมาณ1,000 กว่าเที่ยว
6-7 วันก็มาอยู่อีก6-7 วันเดี๋ยวซื้อของมาฝาก วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยรีบมาเกิน
พี่เห็นไหมรถเด็กรถคุณมารถไข่วะมองดูทะเบียนอ้าวมองดูกระจกกระจกอ้าทะเบียนนี้ พี่นึกว่าแต่รถตำรวจวิ่งไล่ตูดพี่มา
ฟาร์มรถตำรวจอะไรป้ายแดง
เมื่อวานมันมาสี่ประตูแบบนี้แหละ
ใช่เลย
แต่มัน เป็นป้ายขาวอ่ะ หมดไปซะ 4,000
อะไร
เงาะเงาะ
หมดค่าอะไร
ตะลัว
ฮะ
ตะลัว
หมดค่าตำรวจ 4,000 ทำไมอะไรหมดเยอะเถอะ
เดี๋ยวพ่อเองก็เจอมันมาปีละครั้ง เจอทุกคนแหละ
ไม่เคยเจอเจอแต่ทางหลวง
เดี๋ยวพ่อเองก็เจอ
อะไรมันเก็บค่าอะไร 4,000
เดี๋ยวพ่อเองก็เจอเองเชื่อทำ
นู่ ผมถามค่าอะไรเดี๋ยวพ่อก็เจอผมไม่รู้ไง
เอา ค่าน้ำชากาแฟเหรอ
อ๋อใช่ไหมค่าชากาแฟ 4,000 เลยนะ
มันเอาปีละครั้ง
อืม
มันมาจากจังหวัดนู่น มันกุม3 จังหวัด สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
ใช่ไหม 4,000 เลยป่ะ
ตัวเองก็เจอน้ำชา
ค่าน้ำชา
น้ำชา
อันนี้รถใครนี่
รถคนเหรอเนาะ
โอเค
รถเท่าเกเหรอเนาะ
อ๋อนี่รถเท่าแก่ป่ะ
ครับ
อ๋อ
รถตะตุง
เค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ทีครับแต่เราไม่ผมจะไม่ลงไปถ่ายหรอกแล้วเขาด่า
ทำไมยังไม่ลงอ่ะ
ไม่เอา
ผมให้คุณลง
ผมไม่ลงหรอก
ผมจะให้คุณลง
เขาจะด่าผม
ไม่มีใครด่าคุณหรอกผมจะให้คุณลง ทำไมคุณถึงไม่ลง
ไม่ลงก็เขาไม่ให้ถ่ายผมจะลงไปทำไม
เขาให้ท้าย
ความ
ทำไมเขาจะไม่ให้ท้าย
อุ้ยสาว
อู้ปิดแล้ว อุ้ยสกายครับผมแสดงว่า
อะไรปิด
เสียแซมไม่มีบุญวาสนาได้เจอครับผม ปิดหมดแล้ว3 ร้านอ่ะอุ้ยแต่เมืองเลย
3 ร้าน 1 2 3เนี่ย
หน่อย
ชาพยอมเนี่ย
นั่นแหละ
น่ารักน่ารักนะ
น่ารักน่ารัก แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ร้านน้ำอะไรติดติดกัน 3-4 ร้านฝั่งนี้ก็ร้านหนึ่งอีกนู่นก็ร้านหนึ่งอีกตรงที่ที
แล้วเขาจะเลือกซื้อร้านไหนวะ
แล้วแต่ใครจะเลือกซื้อแล้วเนาะ
แต่แถวนี้คนเยอะเนาะสามแยกเนี่ย บ้านรุน
เยอะ
เนี่ยว่าที่ตรงนี้แหละ
เทฝั่งไหนวะเทฝั่งนี้ไปนี่แน่นอนเลย
อุ้ยนี่เขาสาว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 
โอ้ไม่นืดหรอก ไม่นืดหรอกฝั่งเนี้ยนี่ฝั่งนี้ก็ร้านหนึ่งปิดแล้ว
ใช่ไหม
อันนั้นก็ร้านหนึ่งอีกฝั่งนั้นน่ะนี่ร้านน้ำอ่ะดูอ่ะนี่ร้านหนึ่งนี่ร้านหนึ่งนั่นร้านหนึ่งอีก
โอ้ ร้านเยอะเถอะเขาที่ฝั่งไหนนี่ฝั่งนี้บอก
โอ้ เทฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้ไม่จมบอก
ไม่จบ
ผม
ฝั่งนู้นมัน
จะไม่ลงไปถ่ายให้พี่น้องดูนะ <laughs> ผมกลัว
ทำไมถึงกลัวครับผม
กลัวครับ กลัวเกม
เป็นยังไงครับ
นะ โอ้เขามาถมตรงนี้นี่เอ้าถมอย่างนี้แล้วน้ำจะไปยังไงอ่ะ
เอาน้ำมันก็ไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อเขาเหมือนเขาเก็บน้ำไว้ใช่ไหม กักน้ำกักน้ำเดี๋ยวน้ำหายหมด
ครับผม เอาอีกแค่4 คัน เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ อีก4 คันจะ100หยุดแค่100ป่ะ เอาแค่วันละ100ครับ
อ๋อวิ่งแค่นี้นะ โอ้พอแล้วอู้นี่ วิ่งวันละ100เที่ยวนี่อุ้ยสาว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 เปิดกระจกเปิดกระจกเปิดกระจกเซลสาวมึง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
หนี <laughs> อย่า เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อู้ขาไหม เขาจะว่าผมโรคจิตปะวะ
มา
ว้า
กันชนเป็นกันชน
งามเลย ล้ำหน้านะเราอ่ะ
หน้าตาเหมือนคางคกขึ้นบอเนี่ย
โอ้ยอย่าไปว่าเขาเจ้าเนี่ย
เฮ้ย
เขากระตาหักอยู่
มีรถบอลนี่ พี่แซม
มีว่างว่างว่างมีมอเตอร์ไซค์มาไปเลย อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม